แนะนำช่องของเราซึ่งอุทิศให้กับการรีวิวรถยนต์สุดหรูและรถพิเศษจากทั่วโลก พร้อมข้อมูลเชิงลึกด้านเทคนิคอย่างละเอียด รถ Chan-o-cha รุ่นใหม่ล่าสุดคือหนึ่งในรถที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบทหาร ความสะดวกสบายแบบรถผู้บริหารและเทคโนโลยีอัจฉริยะล้ำยุคโครงสร้างภายนอกแข็งแรงด้วยวัสดุกันกระสุนที่มีน้ำหนักเบาแต่ยังคงสมรรถนะสูง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ กันชนเสริมความปลอดภัยและไฟหน้า LED แมทริกที่สามารถปรับตามสภาพแวดล้อมโดยอัตโนมัติ ขุมพลังของรถคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V8 ขนาด 5.0 ลิตรให้กำลังมากกว่า 500 แรงม้าแรงบิด 750 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 5.5 วินาที เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดพร้อมโหมดแมนนวลช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมระบบควบคุมแรงยึดเกาะและโหมดตอบสนองภูมิประเทศอัจฉริยะ ภายในรถตกแต่งอย่างหรูหราพร้อมด้วยฟังก์ชันด้านความปลอดภัยระดับสูง เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำและระบายอากาศ กระจกกันกระสุนแบบลดเสียงรบกวน ระบบปรับอุณหภูมิอัจฉริยะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอดิจิทัลขนาด 15 นิ้วสามารถปรับแต่งได้ตามโหมดที่ต้องการ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยผ่านการสแกนลายนิ้วมือหรือใบหน้า เทคโนโลยีล้ำสมัยภายในรถมาพร้อมผู้ช่วยขับขี่ AI ที่ช่วยควบคุมรถแบบกึ่งอัตโนมัติในสภาพการจราจรหนาแน่นและการเดินทางไกล รวมถึงระบบกล้องอินฟราเรดกล้องรอบคันเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวและโดรนสำหรับสำรวจทางอากาศที่เก็บไว้ในท้ายรถ ระบบความปลอดภัยรวมถึงโซนดูดซับแรงกระแทก โครงสร้างช่วงล่างเสริมเกราะถังน้ำมันระบบปิดผนึกอัตโนมัติ และระบบฉุกเฉินที่สามารถเปิดใช้งานโหมดป้องกันอัตโนมัติพร้อมดับเพลิงในตัว นอกจากนี้ยังมีเส้นทางหลบหนีล่วงหน้าที่ตั้งค่าไว้กรณีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เบาะหลังรองรับผู้โดยสารระดับ VIP ด้วยฟังก์ชันนวด ปรับเอนแสงสว่างรอบคันที่เปลี่ยนสีได้มากกว่า 60 โทน ระบบความบันเทิงควบคุมผ่านแท็บเล็ตเฉพาะจุด พร้อมตู้แช่เครื่องชาร์จไร้สายและโมดูลสื่อสารฉุกเฉินเชื่อมต่อดาวเทียม ลูกค้าสามารถเลือกปรับแต่งรถได้ตามต้องการ ทั้งสีภายนอกระดับการป้องกันลำกล้องล้อระบบตกแต่งภายในและรุ่น Tactical Edition ที่มาพร้อมเครื่องรบกวนโดรนตัวดักจับสัญญาณและระบบสำรวจภาคสนามแบบพกพา ในด้านการขับขี่รถคันนี้ให้ทัศนวิสัยที่โดดเด่น ควบคุมได้แม่นยำแม้ในพื้นที่แคบ ช่วงล่างแบบถุงลมที่ปรับอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุก ระบบเบรกเซรามิกประสิทธิภาพสูงที่ตอบสนองดีแม้ใช้ความเร็วสูงหรือลงเนินหนัก อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรในเมือง และสูงสุด 17 กิโลเมตรต่อลิตรบนทางหลวง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถที่มีน้ำหนักและสมรรถนะในระดับนี้ และยังมีรุ่นไฮบริดและไฟฟ้าล้วนที่อยู่ระหว่างการพัฒนาเพื่อเปิดตัวในปีถัดไป ในตลาดประเทศไทยรถคันนี้ถูกวางตัวเป็นรถยนต์ผู้บริหารระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งความปลอดภัยและความสง่างาม รูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นและสร้างความน่าเกรงขาม ขณะเดียวกันก็ให้ความมั่นใจในการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ลูกค้าสามารถค้นหารถยนต์รุ่นนี้และรุ่นพิเศษอื่น ๆ ได้ที่ Auto Trader ประเทศไทยพร้อมบริการเปรียบเทียบราคาและสเปคแบบละเอียดทุกคัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ก่อนใคร